เหงาไม่มีเพื่อนเข้ามาได้นะคะ มาทักทายกันได้ตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เอ็นดูน้องเฌอแตมเนาะ ยังไงฝากช่องน้องเฌอแตมไว้ด้วยนะจ๊ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ นี่จะมีคนชามเมืองไทยขอบคุณมากนะคะ ส่งอีโมจิมาน้องเฌอแตมชอบมากค่ะพวกรูปหัวใจพวกรูปแบบ น่ารักขอบคุณค่ะ
ไปไป
โอ้ยแค่นี้น้องเฌอแตมชื่นใจอะดีใจอะเนี่ยพี่ๆเข้ามาดูเข้ามาดูน้องเฌอแตมให้กำลังใจน้องเฌอแตมเยอะมากเลยขอบคุณมากๆนะคะ
โอ้ ตา
ใครชอบเพลงนี้เหมือนน้องเฌอแตมบ้างคะ
ไป ไปจะไปกั้นไง
โอ ยหัวใจรัวๆมาเลยค่ะขอบคุณค่ะ เย้ น่ะน่ะน่ะ โอ้ยขอบคุณนะคะหัวใจไม่หยุดเลยลูกอู้
ไปพูดกัน
นี่ <laughs> อุ้ยสามร้อยเจ็ดสิบสามท่านแล้วขอบคุณมากนะคะ อันนี้น้อง น้องบัวลอยอยู่จังหวัดอะไรคะเนี่ย สู้ๆครับอ๋อขอบคุณค่ะ คุณคนึงคูณเพิ่มขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะฝากกดติดตามช่องน้องเฌอแตมด้วยนะคะ คนที่เอ็นดูน้องนะคะ แม่ไม่ซีเรียสค่ะแม่
แล้วเสียงโฆษณาค่ะ
ค่ะ
เต้นไม่ได้แล้ว
เอาเต้นไม่ได้
อ่าเพลงนี้เป็นเพลงที่น้องเฌอแตมเต้นบ่อยๆใช่ไหมครับ
นั่นอู้ เมื่อวานพี่จัดมินก็อยู่เชียงใหม่ อันนี้พี่บัวลอยอยู่น่านโอ้ย ไว้ไปเที่ยวนะคะไว้น้องเฌอแตมจะไปเที่ยวนะคะ เชียงใหม่น้องเฌอแตมก็ยังไม่เคยไปน่านก็ยังไม่เคยค่ะ
นานก็ยังไม่เคยไป
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ไปแน่มีพี่ เอฟ ซี อยู่ที่นั่น เดี๋ยวได้ไปหากันเนอะ อ่ะไหนเต้นยังไงคะที่มันโอ้ยกดติดตามแล้วนะครับน้องแตมพี่เขาบอกกดติดตามขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เออเออเออ
อ่ะเดี๋ยวน้องแตน้องแตมเต้นเต้นเต้นให้ดูค่ะเต้นโชว์ เขาพี่พี่ค่ะ
เออ
ทางนี้ลูก
เออ
ขอบคุณมากๆนะคะ
เออเอ อ เออเออเออไม่ใช่เต้น
พี่คนึงภูมิเพิ่ม
เออเออเออ
ให้กำลังใจน้องเฌอแตม
เออเออเออ เออ โอ้
<laughs> ขอบคุณนะคะ
ดังมาขอสน คนที่ใจ จากนะ
โอ้ยให้กำลังใจน้องเฌอแตมเข้าไปในนั้น
เออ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  เออ
นี่ อ่านทางนี้เลยคะ โอ้ยหัวใจขอบคุณมากค่ะน้องบัวลอย เปิดเทอมวันไหนคะเนี่ยได้เรียนซัมเมอร์หรือเปล่าคะ
เออ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เออ ที่มันได้ทางมาออกมาถึงรักที่ทางมันไม่ ฉันยังไม่
ขอบคุณนะคะ <laughs> ระวังเดินตกเตียงนะคะอ๋อเคยเคยตกเตียงแล้วรอบหนึ่งค่ะนอนนอนหลับเนี่ยแหละค่ะ นอนดิ้นมาก ก็เลยต้องให้นอนริมนี้เลยค่ะ น้องแตมเคยตกเตียงรอบหนึ่งใช่ไหมคะแล้วจะเกิดมาครั้งเดียวเลยค่ะ ก็เลยได้นอนริมเลยค่ะ
โอ้ยมากเลย
ขอบคุณนะคะเป็นห่วง
เออเอ อเออ
น้องสวยน่ารัก มากอุ้ยน้องแตมน้องสวยน่ารักมากขอบคุณค่ะ
เพื่อนผม
เริ่มหนาวเริ่มหนาวเริ่มหนาวน้องเฌอแตมพี่บอกว่าน้องน้องสวยน่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่อะไรอะพี่หมอเหรอหมอ โอ้ยอุ้ยหัวใจรัวๆมาแล้วขอบคุณค่ะสติกเกอร์ด้วยอีโมจิด้วย พี่ๆฝากกดติดตามช่องน้องเฌอแตมด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย